สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับประจำวัน พุธที่ 29 กรกฎาคม 2563 ครับ 9:12 น.นะครับ ก็อยากจะพาทุกท่านมาติดตาม แฮชแท็กนะครับอันดับหนึ่งของประเทศไทย นะครับณวันนี้นะครับเช้านี้ก็คือแฮชแท็ก ให้มันจบที่รุ่นพวกเราครับ ให้มันจบที่รุ่นพวกเราเป็น แฮชแท็กที่ เชื่อมโยงกับกลุ่ม เยาวชนปลดแอกนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่า ล่าสุดเขาพูดถึงอะไรกันบ้างนะครับ พูดถึงคุณหงาคาราวาน หงาคาราวานสมัยเป็นเยาวชนปลดแอก นะครับ หงาคาราวานในสมัยหนีเข้าป่าเป็นเยาวชนปลดแอกเคยแต่งเพลงด่าเจ้าเหมือนกันชื่อเพลงพระเจ้าตาเดียวกับชายคนนั้น อันนี้รัฐบาลเตรียมเรือนรับรองคุมตัวผู้ชุมนุมจ้านี่ฮะ เอกสารตชด.นะฮะ กลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยนะครับ บอกว่าพบหนังสือจากกองกำลังตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งถึง ฝ่ายอำนวยการ3กองบังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนวันที่24กรกฎาคม ในหนังสือระบุการเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์การชุมนุม กลุ่มเยาวชนปลดแอกและสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยครับรวมถึงรายงานการควบคุมตัวผู้ ชุมนุม100คนและแกนนำ5คนไว้ด้วยทั้งนี้ต้องติดตามกันต่อไปว่าการเตรียมการ เป็นไปเพื่อจัดการชุมนุมอย่างไรนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นตัวเอกสารจริงๆนะครับ อันนี้พูดถึง การชุมนุมที่ผ่านมานะครับทั้งกรุงเทพชลบุรีสงขลา สารคามลำปางอุบลราชธานีขอนแก่นโคราช ปทุมธานีปัตตานีภูเก็ตเชียงใหม่ครับ อันนี้โป๊ะแตกอีกแล้ว โป๊ะแตกอีกแล้วทุกการเคลื่อนไหวมีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุน ครับ คนนี้เป็นใคร อย่าเที่ยวยุเด็ก เยาวชนออกไปตายแต่แกนนำหลบอยู่ข้างหลัง แน่จริงออกมาประกาศเลยว่าแค้นอะไรที่ต้องชำระมีความ หวังอยากทำอะไรให้เสร็จนะครับ อาจารย์เจตชี้หมอเหรียญทองเปิดรายชื่อบริษัทที่ไม่รับเด็กจบม็อบจะได้ไม่ซื้อสินค้า มีน่าสนใจสิ่งที่ผมอยากจะ บันทึกไว้นะครับก็คือ คลิปที่พูดถึงอาชีวะนะฮะ อาชีวะ ชีวะอันนี้มีในวันนี้นะครับมีกิจกรรมที่ ท่าน้ำนนท์นะครับของ เยาวชนปลดแอกนนทบุรีนะครับใช้แฮชแท็กชื่อว่า เด็กนนท์พร้อมชมเผด็จการนะครับกับแฮมสเตอร์นนทบุรีครับ นี่ครับอันนี้ฮะ มีคนมาบอกว่ากลุ่มอาชีวะช่วยชาติรวมพลัง ปกป้องสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับ อันนี้บอกว่าโป๊ะแตกอีกแล้วถนัดเรื่องนี้จริงๆนี่เขาพูดถึงยังไงฮะ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับมาดูตรงนี้ก่อน คนนี้เป็นใคร โอเคมาดูตรงนี้ครับ เขาบอกว่ากลุ่มอาชีวะช่วยชาติร่วมปกป้องสถาบัน ชาติศาสตร์กษัตริย์นะครับ อันนี้มีแฟนเพจด้วยนะครับแฟนรายการ แฟนเพจกลุ่มอาชีวะช่วยชาติ แถลงการอาชีวะช่วยชาติราชดำเนินนะครับ แล้วก็ เขาได้เบอร์โทรนะครับ เขาก็ไปสืบ นะครับมีเบอร์โทรปั๊บนะฮะ เบอร์โทรปุ๊บแล้วก็ได้ไลน์มา ไลน์คนที่ตั้งเพจน่าจะชื่อดนัยนะครับนี่ชื่อดนัย ชื่อดนัยปั๊บก็มาดู เป็นผู้ ชื่อดนัยทิพยานรวมพลังประชาชาติไทยครับ นี่ฮะดนัยทิพ ยาน นาควานิช รวมพลังประชาชาติไทยดนัยทิพยานนาควานิชครับ เขต4ทุ่งสงบางขัน นะครับก็เป็น ผู้อดีตผู้สมัครนะครับอดีตผู้สมัคร ของคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับรวมพลังประชาชาติไทย บอกว่าหงุดหงิดแคมเปญนี้มากมากจนอยากให้เด็กอาชีวะตัวจริงออกมาบวก กับอาชีวะตัวปลอมให้หนีกลับบ้านไปเลย รอดูวันจัดตั้งจริงกับหลังการจัดตั้งดีกว่ากลุ่มอาชีวะจริงๆจะออกมาหรือเปล่านะครับ มุกเดิมๆข้างในน่ะจะอาชีวะจริงหรือเปล่า นะครับอ๋อก็ เขาก็เข้าไปค้นนะ เข้าไปค้นอันนี้ก็มีตอบโต้เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้3วันที่แล้ว ให้มันจบที่รุ่นพวกเรานะครับ อันนี้มาดูตัวอย่างของคนแก่เพราะกินข้าวเท่าเพราะอยู่นานนะครับ เขาไปเอา Facebook นะครับของ คุณสุรชัย จันทิมาธรและคุณหงาคาราวานนะครับ คุณหงาก็โพสต์จะปลดแอกเพื่อใครที่ไหนหนอ ผู้เฒ่ารอรอรอ จนหัวขาวที่ผ่านมารบกัน ก็นานยาว เห็นแต่ศพทุบเท้า ทุลีดิน เพราะกินข้าว แก่เพราะกินข้าวเท่าเพราะอยู่นานจึงหมายถึงแก่เฒ่า แต่ไร้ประโยชน์อันใดกินข้าวจนแก่เฒ่าอายุมากเพราะอยู่นานไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลย อันนี้ก็มีเด็กๆออกอาวุธนะครับ พูดถึงคุณสุรชัยจันทิมาธร อันนี้1ชั่วโมงที่แล้วนะครับดารากปปส.ไปให้สุดๆอยู่ที่ลุงตู่ของจองกันมาก นะครับให้มันจบที่รุ่นพวกเรา อันนี้ก็วันนี้นะครับวันนี้ก็มีชุมนุมที่ไหนบ้างนะครับ มีชุมนุมที่น่านนะครับใช้คิดว่าน่านจะทนเหรอ แล้วก็ที่สุพรรณบุรีนะครับสุพรรณจะไม่ทนนะครับ สารกลางสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็ 5 โมงเย็นนะครับที่ประตู 13 อุทยานสวรรค์นครสวรรค์นะครับแล้วก็ เชียงใหม่จะไม่ทนที่ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ครับ อันนี้ของสส เจี๊ยบอมรรัตน์นะครับขอคำอธิบายข้อเท็จจริงจากรัฐบาลด้วยสถานที่รองรับ ควบคุมแกนนำ5คนและสถานที่ ควบคุมตัวผู้ร่วมชุมนุมอีก100คนนะครับ อันนี้เป็นข่าววันนี้เลยนะครับของ Daily Deal นะฮะ จับตากลุ่มอาชีวะรวมตัวเผชิญหน้าเยาวชนปลดแอก รัฐชี้เป็นสิทธิไม่ให้ชุมนุมแต่หวั่นม็อบชนม็อบ โหนเตือนบิ๊กตู่ดวงตก สพัฒน์นฤมลขั้วจับกัง2จับกังก็คือ กระทรวงแรงงานนะครับ ใครๆก็รู้ว่ากาดกปปส.เปลี่ยนชื่อขนาดจะเผชิญหน้ายังเอาอาชีวะมาบัง ต้องเลวขนาดไหนเสื้อแดงศาลตัดสินไม่ได้เผาแล้วใครเผา นี่ฮะ ทิชาถามกสม.พฤติกรรมหมอเหรียญทองเข้าข่ายคุกคามเสรีภาพนักเรียนคนหนุ่มสาว หรือไม่นะครับจาก Twitter ของคุณทรงเกียรตินะครับ ครับอันนี้ก็เป็นแฮชแท็กอันดับหนึ่งของวันนี้นะครับแฟนรายการครับ แฮชแท็กอันดับหนึ่งของวันนี้ ช่วงเวลา 9:21 แล้วก็ วันนี้นะครับมีเด็กนักศึกษามารวมตัวกันเหมือนกันนะครับใช้แฮชแท็ก เราไม่ใช่ตัวประหลาดนะครับ เราไม่ใช่ตัวประหลาด ซึ่ง 10:30 นี้เขาก็จะเดินกันนะครับ เขาก็จะเดินจาก ถนนราชดำเนินไปที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ครับ นี่ครับนี่ฮะนี่ฮะ ครั้งแรกนักเรียน ยื่นหนังสือให้กระทรวงศึกษาธิการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับนักเรียน LGBT คือนักเรียนเพศที่3นะครับเพศสภาพอีกกลุ่มหนึ่ง ด้านสังคมการจัดการความถูกต้องการไม่เลือกปฏิบัตินะครับ ก็จะเดินตั้งแต่ นิทัศน์รัตนโกสินทร์ไปตามกระทรวงศึกษาธิการระยะทางประมาณ 1.3 กิโลนะครับ ปล่อยขบวน 10 โมงตรงครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราต้องดูแฮชแท็ก เราไม่ใช่ตัวประหลาดเนี่ยนะครับแฟนรายการ นี่ฮะ อันนี้หน้าเทเวศประกันภัยเก็บไว้สอนตัวเองเถอะขอบคุณนะครับที่กล้าสอนหนูเราไม่ใช่ตัวประหลาด ก็เป็น นักศึกษาสิทธิพลเมืองนะครับ อันนี้ยิ่งกว่าวิชาสิทธิพลเมืองอ่ะ มีทวีตใหม่มาแล้วนะครับนี่ ล่าสุดเดี๋ยวนี้เลยนะครับ พร็อพ เริ่มกันมาแล้วนะคะคนเริ่มเยอะแล้วด้วย แต่งชุดนักเรียนเลยตั้งขบวนที่หน้าเทเวศประกันภัย ตรงข้ามนิทัศนโกสินทร์ นะคะ นัดเวลาปกตินะคะอย่าสายนะนี่ฮะ เด็กรุ่นใหม่ใช้ Twitter เป็นการนับชุมนุมนะครับแฟนรายการนะครับ ก็บันทึกไว้นะครับ 9:23 น.พุธที่ 29 กรกฎาคม 2563 ครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ